สวัสดีนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมมีเป็นพระปิดตานะครับของ หลวงปู่โต๊ะเนาะนะครับนี่ได้มาประมาณนี้นะครับ ประมาณ 5 องค์นะครับ เป็นเนื้อใบลานนะครับ เนื้อดำ2องค์ แล้วก็เนื้อเกสร3องค์นะครับ จะเป็นแบบฝังตะกรุด2ดอกนะครับ เป็นตะกรุดเงินเนาะทุกองค์เลยนะครับ รุ่นนี้จะมีทั้งแบบฝังและไม่ฝังตะกรุดเนาะนะครับ เป็นพระปิดตากระหนกข้างนะครับ หลังยันดวง ออกวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ ปี 2535 นะครับ เป็นพระปิดตาหนึ่งเดียวที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เสด็จตัดลูกนิมิตนะครับ แล้วก็ร่วมประกอบพิธีนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินนะครับ วัดถ้ำสิงโตทองนะครับ ทรงเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับ เมื่อวันที่ 28 นะครับ สิงหาคมนะครับ ปี 2535 เนาะ แล้วก็สมเด็จพระญาณสังวรนะครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ ทรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เนาะ ร่วมกับพระเถระคณาจารย์นะครับ อีก 108 รูปนะครับ ก็อาทิเช่นนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับ หลวงพ่อมีวัดมารวิชัยนะครับ หลวงพ่อ แพรนะครับ วัดพิกุลทองนะครับ หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับ แล้วก็จะมี พระเกจิอาจารย์อีก 108 รูปนะครับ มาร่วมพิธีนะครับ ประกอบพุทธาภิเษกใน ครั้งนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็น พระดีพิธีใหญ่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ถึงจะไม่ทันนะครับ แต่ก็มีชนวนมวลสารเก่ามาผสมอยู่ ในพระรุ่นนี้ด้วยนะครับ ด้านหน้ากล่องก็จะมีเขียนเลยนะครับ เห็นไหม เสด็จพระราชดำเนินตัดลูกนิมิตนะครับ ณ วัดถ้ำสิงโตทองวัดหลวงปู่โต๊ะนะครับ ที่ราชบุรีเนาะ จะได้มาเนื้อดำอยู่2องค์นะครับ แบ่งปันพี่ๆกันนะครับ นี่เป็นเนื้อใบลานนะครับ ใบลานเนื้อดำเนาะนะครับ 2องค์ แล้วก็จะเป็นเนื้อเกสรนะครับ อยู่3องค์นะครับ เห็นไหม ตะกรุดเขาจะดำนะ จะไม่ได้เงานะครับ จะไม่ได้เงาแบบขาวๆนะครับ ออกเงินเนาะ อันนี้คือจะดำเลยนะครับ ก็เป็นตะกรุดที่ ดูเข้มขังนะครับ เข้มขังดีเนาะนะครับ ได้มา วันนี้นะครับ ในราคาแบ่งปันเลยนะครับ ได้มาแบ่งปันพี่ๆวันนี้เนาะนะครับ แบ่งปันไว้ใช้พุทธคุณกันเลยนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อใบลานนะครับ เห็นไหม กระหนกข้างนะครับ จะอยู่ทางด้านข้างเนาะ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ขององค์พระนะครับ แล้วก็จะมีตะกรุดนะครับ เป็นตะกรุดเงินฝังอยู่ทางด้านล่าง รุ่นนี้จะมีเกด้วยนะครับ เช่าหาก็ ระวังกันดูดีๆนะครับ เป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับ ปิดตาพิมพ์จัมโบ้เนาะนะครับ กระหนกข้าง เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงนะครับ อันนี้ประมาณนี้นะครับพระค่อนข้างแน่นเนาะเดิมๆนอนกล่องนะครับค่อนข้างแน่นเลยนะครับนี่ เห็นไหมหลังนะครับหลังจะเป็นหลังยันดวงนะครับสุกิติมานะครับนี่ยันดวงใหญ่เลย นะครับด้านบนก็จะเป็นชื่อหลวงปู่โต๊ะนะครับยันดวงแล้วก็ วัดถ้ำนะครับสิงโตทองนะครับเห็นไหมขอบนะครับก็จะเป็นแบบ ตัดแล้วก็จะมีร่องรอยตัวตัดเนาะของขอบนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ เป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับก็จะมีมวลสารเนื้อดำเนื้อขาวนะครับเนื้อเทานะครับผสมผสานกันไปนะครับ นี่ตะกรุดก็จะเป็นตะกรุดเงินออกดำๆนะครับออกดำๆแบบนี้เลย นะครับได้มาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับทั้งหมด5องค์นะพี่ๆท่านใดสนใจ เช่าหาบูชาก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่กนกข้างนะครับคมๆเลยนะ แล้วก็มวลสารก็จะมีเม็ดสีขาวๆดำๆนะครับน้ำตาลผสมผสานกันไปนะครับ นี่นิ้วมือ ประมาณนี้นะครับ ปี35นะครับออกวัดถ้ำสิงโตทองเนาะ ปี2535นะครับเห็นไหมมวลสารขอบนะครับก็จะมีเม็ดมวลสารนะครับเป็นสีขาวเนาะสีน้ำตาลสีดำเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ นี่ครับนี่ตรงนี้เป็นก้อนเลยถึงจะไม่ทันนะครับแต่ก็มีมวลสารเนาะ ชนวนมวลสารเก่านะครับ มาผสมอยู่ด้วยแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่9นะครับเสด็จพระราชดำเนิน ตัดลูกนิมิตในปีนั้นด้วยนะครับสภาพพระเดิมๆเลยนะครับถือว่าร้อยเลยก็ว่าได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันดวงเนาะอักขระก็คมติดชัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นชื่อวัดเนาะวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ รุ่นนี้มีเกนะเช่าหาก็ระวังกันดูดีๆนะครับ ประมาณนี้ชนวนมวลสารนะครับเห็นไหม สวยนะครับสวยนะ ก็พระได้สวยเดิมเลยนะครับนี่ เนื้อใบลานดำนะครับผมได้มาแบ่งปันพี่ๆนะครับ2องค์ นะครับสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้นะครับราคา แต่ละองค์ไม่ข้ามพันนะครับต้องบอกได้เลยว่าไม่ถึงพันนะครับราคารวมส่งอันนี้คือราคาได้มาแบ่งปันกันเลยนะครับไม่ถึงพันนะครับองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อใบลานเหมือนกันนะครับ เห็นไหมตะกรุดเงินเขาจะออกดำๆนะครับกระหนกข้างคมๆนะครับ ก็จะมีรอยแตกของเนื้อนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติแต่เนื้อหามวลสารยังแน่นอยู่นะครับยังแน่นอยู่เนาะ นะครับนี่ประมาณนี้นี่ ส่วนมากเนื้อใบลานนะครับเนื้อดำใบลานแบบนี้จะค่อนข้างหายากกว่าเนื้อเกสรนะครับ เนื้อเกสรสำหรับฝังตะกรุดก็จะหายาก ขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งนะครับ แต่เนื้อใบลานแบบนี้ก็จะหายากกว่านะครับสำหรับเนื้อหามวลสารก็จะแน่นนะครับจะแน่นนะ จะไม่ได้แตกเป็นผงง่ายๆนะครับ เห็นไหมกระหนกข้างนะครับคมๆนี่ประมาณนี้ยกตั้งขึ้นมานะครับนูนขึ้นมาคมๆแบบนี้เลย นี่ครับมวลสาร ดูเข้มขลังดีนะนะครับนี่เนื้อใบลานนะครับก็จะมีเนื้อปิ้นบางๆนะครับตามขอบเห็นไหม นี่ครับตามขอบ นี่ครับนี่ตัวหนังสือคมๆนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะพี่นะเดี๋ยวให้ชมพระกันก่อนนะครับให้ดูเนื้อเกสรนะครับอีกองค์แล้วกันนะครับนี่ องค์นี้จะเป็นเนื้อเกสรก็จะเป็นเนื้อจะออกสีประมาณน้ำตาลหน่อยนะครับ เนาะเนื้อก็จะออกสีประมาณน้ำตาลหน่อยนะครับ พระค่อนข้างจะแน่นนะครับติดแบบติดกล่องเลยนะครับติดกำมะหยี่เลยนะครับติดกล่องพระได้เดิมนะครับพระได้เดิมมาก นะครับนี่ เนื้อเกสรองค์นี้ก็จะขึ้น เหมือนเป็นคราบแล้วนะครับเป็นคราบตังอิวเนาะ นะครับเห็นไหม นะครับประมาณนี้นะครับคมๆให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับหนึ่งองค์แล้วกัน นะครับนี่เห็นไหมตะกรุดนะครับจะออกประมาณนี้เลยนะครับจะออกเป็น สีดำๆเนาะนะครับนี่สังคติคมๆนะครับ นิ้วมือนะครับนูนคมติดชัดเลย นะครับ นี่เห็นไหมนะครับนิ้วมือนะ ผมติดชัดนะครับกระหนกข้างนะครับคมๆนี่ประมาณนี้ เหมือนลายตุ๊กแกนะครับคราบไข่ความเก่าก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ นี่คมๆนะ ก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ด้านหลังเป็นพิมพ์จัมโบ้ทั้งหมดเลยทั้ง5องค์เลยนะครับ นะครับนี่เลยสำหรับเนื้อหา มวลสารนะครับ ยันดวงคมๆนะลึกกว้างนะครับคม ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะสำหรับ รุ่นนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับเช่าหา บูชานะครับก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะ เนาะนะครับน้องก็เปิดแบ่งปันนะครับสำหรับเนื้อใบลานนะครับเปิดแบ่งปันอยู่ที่ องค์ละนะครับเนื้อใบลานก็จะเป็นเนื้อนี้เนาะเนื้อดำเปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ950เท่านั้นนะครับ ส่วนเนื้อเกสรนะครับมี3องค์พี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็รีบติดต่อเข้ามานะครับเปิดแบ่งปันเพียงแค่850เท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมีเท่านี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ